ครับก็เป็นการสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครประธานคณะสีศิวาลัยเบอร์ 2นะครับ เดี๋ยวให้น้องแนะนำชื่อจริงชื่อเล่นแล้วก็ประวัติโดยย่อด้านการเป็นผู้นำให้พี่ฟังครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนกรสังสุข
ดังๆชัด
ชื่อนายธนกรสังสุขชื่อเล่นว่าเฟิร์สครับ ผมเคยมีประวัติคือเคยเป็นหัวหน้า ลูกเสือแล้วก็หัวหน้าห้องตอนประถมครับ แล้วก็ เคย ก็มีครับ
ๆเดี๋ยวบอกนโยบายกับวิสัยทัศน์ให้พี่ฟังหน่อยครับ
นโยบายของผมก็คือข้อแรกผมจะสร้างกลุ่มตรวจเวรทำความสะอาดครับส่วนข้อ2ผมจะประชุมกัน รับฟังปัญหาของแต่ละห้องของคณะสีศิวาลัยครับข้อ3ผมจะสร้างเพจให้ความรู้ต่างๆข่าวสารบ้านเมืองแล้วก็ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนครับ
วิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์ของผมก็คือ First ครับ F Front ผมมีความกล้าที่เผชิญหน้ากับปัญหา และจะแก้ปัญหานั้นได้ทันท่วงทีครับ I Ideal ผมมีความคิดที่จะพัฒนาคณะสีศิวาลัยครับ R Ready ผมมีความพร้อมเป็นอย่างมากที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องชาวคณะสีศิวาลัย S Supervise ผมจะดูแลจัดการงานของคณะสีศิวาลัยที่ได้รับมอบหมายครับอย่างเต็มความสามารถครับ T Teamwork ผมและเพื่อนๆจะช่วยกันสนับสนุนและทำงานกันเป็นทีมเพื่อหาแนวทางพัฒนาคณะสีศิวาลัยครับ
แล้ว พี่ขอย้อนไปนโยบายข้อแรกนะครับสร้างกลุ่มตรวจเวรความสะอาดน้องจะจัดการ
ครับ
ไอ้นโยบายข้อนี้อย่างไรครับ
ผมก็จะ ไป เช็คครับเช็คว่าแต่ละห้องทำยังไงเสร็จแล้วถ้าห้องไหน ทำความสะอาดได้ดีผมก็จะมีของรางวัลตอบแทน ตอนสิ้นปีครับ
แล้ว น้องเช็คคนเดียวเหรอครับ
ผมมีทีมคือเพื่อนครับจะช่วยกันดูแล
แล้วน้องเอางบมาจากไหนครับมาซื้อของรางวัล
ก็งบจาก ผมเลยครับเดี๋ยว งบจาก ห้องผมเนี่ยผมจะรวมเงินกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆทำความสะอาดมากขึ้นครับ
แล้วถ้าคนในห้องไม่ยอมอะครับ
ผมก็จะ ใช้เหตุผลครับว่า นี้ทำเพื่อส่วนรวมครับ
อ่ะ ข้อสอง ประชุมรับฟังปัญหาของแต่ละห้องในคณะศิวาลัยน้องจะจัดเมื่อไหร่อย่างไร
ก็หลังจาก ถ้าผมได้เป็นประธานผมก็จะทำเลยโดยการที่ จะ ให้น้องๆคือถ้าน้องมีปัญหาก็มาถามพวกผมได้ครับ ผมก็จะช่วยกันหาแนวทางในการแก้ปัญหานั้น ครับ
น้องจะทำวันไหนเวลาไหน
ก็ สักประมาณ ก็น่าจะหลังประธานเลยครับทำเลย
น้องบอกว่าประชุมคือไม่ได้เรียกทุกคนมาประชุม
ครับ
เหรอครับ
ผมก็จะประชุมกันในห้องถ้าน้องมีปัญหาน้องก็จะให้น้องมาบอกผมผมก็จะประชุมกันในห้องเพื่อหาแนวทางแก้ครับ
หรือเรียก แล้วตอนเนี้ย น้องเล็งเห็นว่า คณะสีของน้องตอนเนี้ยมีปัญหาด้านไหนไหมครับแบบอย่างไรไหม
ตอนนี้น่าจะมีปัญหาพวกเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องรู้จักประธานสีคนปัจจุบันของคณะสีน้องตอนนี้ไหม
รู้จักครับ
ชื่ออะไร
สิริพงษ์ สิริพงษ์จุลกับครับ
ชื่อเล่นรู้ไหม
พี่เบนซ์ครับ
น้องคิดว่าในปีนี้ที่เขาดำรงตำแหน่งมาเขามีผลงานอะไรบ้างแบบผลงานที่ดีแบบเขามีผลงานดีไหมหรือว่าแบบมีอะไรที่แบบเขาบกพร่องอะไรเงี้ย เอาข้อดีก่อน
ก็ดี ผมว่า อืม ผม
บอกอยู่ห้องนี้แหละใช่
ผมว่าเขาก็ทำได้ดีครับคือทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี ข้อเสีย ผมว่าข้อเสียก็ไม่น่าจะไม่มีครับ
ถ้าน้องคิดว่าทำได้ดีแล้วทำไมธงศิวาลัยถึงไม่ขึ้น
เพราะว่า บางคนอาจจะไม่ให้ความร่วมมือในการทำความสะอาดครับก็เลย อาจจะทำให้ธงขึ้นไม่ได้ครับ
แล้ว ถ้าน้องเป็นประธานคณะสีศิวาลัยแล้วน้องจะมีการจัดการปัญหานี้อย่างไรครับเพื่อให้ธงคณะสีของน้องขึ้นสู่ยอดเสา
ผมก็จะไปเช็ค ว่าแต่ละห้องทำความสะอาดได้ดีแค่ไหนครับถ้าไม่ดีผมก็จะชี้แนวทางว่าแก้ยังไงให้ทำความสะอาดยังไงให้ดีขึ้นนะครับ
เออน้องเป็นเด็กเก่าที่นี่ป่ะครับ
ไม่ครับเด็กใหม่ครับ
แล้วน้องคิดว่าถ้าเกิดน้องไปหาพวกพี่ม.6เขาจะยอมทำความสะอาดให้น้องเหรอครับ
ผมก็จะเข้าไปแล้วก็ใช้เหตุผลกับเขาครับ
แล้วคือถ้าเกิดเขาไม่ยอมจริงๆแบบไม่ทำเลย
ผมก็ เออ เรียก ยังไงผมก็ต้องใช้เหตุผลยังไงก็ได้ให้เขาทำให้ได้ครับเพราะว่ายังไงก็คือมันคือหน้าที่ที่ต้องทำครับ ครับ
อ่ะพี่น้องลองบอกว่าคนที่จะเป็นประธานคณะสีจะมีสมบัติอะไรบ้างครับ
หนึ่งเป็นมีความเป็นผู้นำครับ สองต้องมีความคิดที่แปลกใหม่คิดดี นะครับ สามคือต้องมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นตลอดครับ ครับ
แล้วสมมติว่าถ้าน้องได้เป็นประธานคณะสีแล้ว การเรียนของน้อง ตก แล้วถูกพ่อแม่ตำหนิน้องจะ ทำอย่างไรครับ
ผมก็ต้องหาจุดบกพร่องว่าผมตกวิชาอะไร และผมจะพยายามทำวิชานั้นให้ดีมากขึ้นครับ
ทำไมถึงอยากลงประธานคณะสีครับ
เพราะว่า ผมก็เคยอยากเป็น ผมเคยเป็นหัวหน้าใน ตอนประถม แล้วผมก็คิดว่าผม มาเป็นประธานสี่ผมน่าจะทำได้ครับ
ตอนนี้ปัญหาในห้องน้องมีอะไรไหมครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมีปัญหาคือไม่ทำเวรกันครับทำเวรรายวันแต่ละวัน บางคนไม่ทำครับ
แล้วปัญหาเกี่ยวกับที่น้องลงสมัครแบบช่วยเพื่อนทำงานเนี่ยมีปัญหาไหมครับ
ครับไม่มีครับ เพื่อนผมก็คือช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ครับ ช่วยกันตลอดครับ
อย่างที่น้องบอกอะขนาดห้องน้องตอนเนี้ยยังไม่ทำเวรกันเลยไม่ค่อยจะทำใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ยที่แบบเขาถามไปแล้วว่าไปบอกเขาไปใช้เหตุผลคุยกับเขาอะน้องคิดว่าเขาจะทำไหมขนาดเนี้ยเป็นเพื่อนที่น้องอยู่ในห้องด้วยกันอะน้องอาจจะบอกหรือจะเตือนไปยังไม่ทำกันเลย
ผมก็จะไปถามเขาจริงบางครั้งเขาอาจจะติดพวกเรียนอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะหาวันอื่นที่เขาไม่ติดเรียนให้เขาจะได้ทำได้ครับ
แล้วถ้าเขาติดเรียนทุกวันอะ
ผมก็จะ ถามเขาว่า วันนี้ได้ไหมทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ ผมก็ แต่ยังไงก็ต้องให้เขาทำให้ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ
ถ้าเรารู้ใช่ป่ะว่าเราเป็นประธานสีเราต้องมีมาทำงานในสภา
ครับ
ถ้าเรามีงานสภา แต่ว่าเรามีสอบในชั่วโมงนั้นพอดีอะสอบเก็บคะแนนอะเราจะเลือกอะไร
ผมขอเลือก ทำงานสภาครับเพราะมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำครับ
แล้วปัญหาเรื่องสอบเก็บคะแนนเราจะทำไง
ผมจะไปขอครูเขาทำประจำวิชานั้นพอสอบทีหลังครับ
แล้วถ้าเกิดครูเขาไม่ให้จริงๆแบบ
ไม่ให้จริงๆ ผมก็ต้อง ถ้าสอบอย่างนั้นไม่ได้จริงๆ ผมก็คงต้อง ตั้งใจเรียนและทำคะแนนนั้นให้ดีมากขึ้นครับ
อยากรู้ข้อดีข้อเสียของน้องอะค่ะ
ข้อดีผมมีความเป็นผู้นำสองผมเป็นคนที่มีความคิดดีครับ ส่วนข้อเสียผมอาจจะเป็นคนที่ลนลานอาจจะไม่ครอบครับ
แล้วในการทำงานสภาเนี่ยครับน้องคิดว่า ความลดน้อยของน้อง <coughs> จะส่งผลเสียต่องานไหมครับ
ไม่ครับผมจะพยายามให้ถึงที่สุดครับ
พี่อยากรู้ว่าความเป็นผู้นำที่น้องบอกมาน้องมีความเป็นผู้นำยังไง
ผมเคย นำพวกเป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือใช่ไหมครับผมก็ เคย พูดสั่ง ลูกน้องในหมู่ครับ ครับ
ถ้าน้องได้เข้ามาเป็นประธานคณะสีแล้วแล้วน้องแบบหมดไฟน้องไม่อยากทำแล้วน้องจะจัดการอาการแบบนั้นยังไง
ผมก็ ผมก็ต้องคิดก่อนว่าทำไมผมถึงหมดไฟทำไม หรือไม่ผมก็ต้องไปหา บางสิ่งบางอย่างเพื่อเพิ่มไฟในตัวผมในการทำงานมากขึ้น
น้องจะแสดงออกยังไงให้คนในคณะสีเรารู้ว่าน้องอยากเป็นประธานสีจริงๆ
ผมก็ทำงานที่ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพื่อให้น้องรู้ว่าผมตั้งใจมาทำงานนี้เพื่อให้น้องครับ
ถ้าสมมติว่าน้องชนะ ประธานคณะสี แล้วอีกสองหมายเลขเขา ดูถูกน้องหรือแบบต่อว่าน้องเนี่ยครับทำให้น้องเสื่อมเสีย ชื่อเสียงน้องจะทำยังไง
ผมก็จะไม่โกรธอะไรเลยครับผมก็จะหา เหตุผลหรือหลักฐานต่างๆเพื่อมาโต้แย้งกับเขาว่าผมไม่ได้ผิดอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแค่นี้ครับ ก็สุดท้ายอยากบอกอะไรเกี่ยวกับ ชาวศิวาลัยครับให้เลือกน้องมาเป็นประธานคณะสีครับ
ก็ ขอฝาก ผมเฟิร์สพี่เฟิร์สเบอร์ 2ด้วยนะครับขอบคุณครับ